หนึ่งวันเราสามารถที่จะทานวิตามินซีได้ถึง สองพัน มิลลิกรัมเลยนะ วิธีที่จะทำมาแล้วเนี่ยหนึ่งเม็ดเนี่ยก็คือแบบว่าทอนมาให้เหลือโดสประมาณ ห้าร้อย หรือ ห้าร้อยแปดสิบ มิลลิกรัมนะ ดังนั้นทุกคนแบ่งทานทุกๆ สี่ถึงหก ชั่วโมงได้เลย คนที่ชอบในเรื่องของงานผิวใส ผิวชุ่มชื้น เรียบเนียนนะคะ เต่งตึงนะ ทานคู่กับ C-Care คอลลาเจนนะ ทุกคนทานวิตามินซีวันละ หนึ่งพัน มิลลิกรัมนะ แต่ว่าแบ่งทานแบบนี้ค่ะ ตอนเช้าคอลลาเจนหนึ่งช้อน วิตามินซี ห้าร้อยแปดสิบ มิลลิกรัม หนึ่งเม็ด แล้วมื้อเย็นถ้าทุกคนทานคอลลาเจนอีกหนึ่งช้อน ทุกคนก็ทานวิตามินซีอีกหนึ่งเม็ด ทั้งหมดทุกคนจะได้ทานวิตามินซีอ่ะหนึ่งวันก็คือ หนึ่งพัน มิลลิกรัมนะคะ แล้วก็ประสิทธิภาพก็คือจะเข้มข้นยิ่งกว่าเดิมอีก วิตามินซีเป็นตัวสารต้านอนุมูลอิสระต้องบอกว่าตัวท็อปเลยที่ถูกพูดถึงแล้วก็ได้รับความนิยมมายาวนานมากแล้วนะคะ ตัวนี้ก็คืองานวิจัยแบบครบทุกอย่างเลย มีในเรื่องของความปลอดภัยต่างๆนะคะ แล้วก็เป็น basic ที่ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้แบบตรงประเด็นที่สุดนะคะ ดังนั้นคือกินคู่กันกับคอลลาเจนก็ไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้แบบยิ่งขึ้น